เฮ้ยโอ้ จะบ้าตาย Multilan คลิป 11 ต้องทำ GTA 5 ลงอย่างนั้นเหรอ เกมราคาแพงขนาดนั้นใครเขาจะมีกันได้ง่ายๆ นอกจากตัวเกมที่สนุกแล้วยังมี Rockstar Editor ที่ทำหนังได้โคตรง่ายเลย แบบนี้หวานหมูชิบหายไอคนที่มี GTA อ่ะ
คือใจเย็นๆก่อนนะเพื่อน นั่งลงสูดอากาศหายใจลึกๆ คืองี้ ถึงเราจะเป็นแค่ Vice City นะ แต่เราใช้ไอเดียสู้กับเขาได้ ฉันมีพล็อตเรื่องจะเล่าให้นายฟัง ฟังให้ดีนะ
อ่ะไหนลองเล่ามาดิ
พอเริ่มเรื่องมาเนี่ย เราจะเปิดเรื่องด้วยเรือสำราญอย่างหรูเลย จากนั้นก็จะมีกลุ่มโจรที่จะเข้ามาพยายามปล้นเรือ พอปล้นเสร็จแล้วก็พยายามหนีด้วยเจ็ตสกีแล้วต่อด้วยมอเตอร์ไซค์เลย ฉากไล่ๆนี้จะห้ำหั่นกันมาก และจะจบด้วยจุดไคลแม็กซ์อันยอดเยี่ยมนั่นก็คือ โจรแม่งลืมเอาขาตั้งมอเตอร์ไซค์ขึ้นเลยล้มตาย เข้าท่ามะ
คือมึงแน่ใจเหรอว่านั่นมันคือพล็อตเรื่อง มันไม่ได้เข้าท่าอะไรเลย กราฟิกก็จะสู้เขาไม่ได้อยู่แล้ว นี่ยังมาทำเนื้อเรื่องแย่ๆอีก พอจะทำหนังก็ต้องมีสปอนเซอร์ แล้วเนื้อเรื่องแบบนี้ใครมันจะไปเอาวะกะโหลกกะลาชิบหายเลยความคิดของแกเนี่ย
เฮ้ย มึงไม่ต้องพูดแล้ว
อะโจ
เดี๋ยวกูไปหาเองกูไปหาสปอนเซอร์ให้ดูเลยว่าเขาชอบ
ฮะ โอ้ นี่ยังไม่เชื่อกันอีกเหรอเนี่ย มันไม่โอเข้าใจไหม
กูไม่สนแล้ว
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเฮ้ย
หลังจากนั้นผมก็นำพล็อตเรื่องนี้ไปตระเวนหาสปอนเซอร์รายใหญ่ จนมีเจ้าหนึ่งที่เข้ามาสนใจอ่ะ สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับโอ้ขอบคุณมากครับที่เชิญผมมาเฮียคนนี้แกเป็นเศรษฐีแนวหน้าเจ้าของค่ายเกมชื่อดังที่มีนามว่าหัวใจใส่กรอนไม่พูดพร่ำทำเพลงผมก็เล่าพล็อตเรื่องให้แกฟังเลย เป็นไงบ้างเฮียโอเคไหม โอ้ยเฮียชอบใช่เปล่าครับ เฮียชอบผมก็ดีใจ คือ เฮียครับ พอแล้วเฮียพอเฮ้ยเฮียแกพึงพอใจมากพรุ่งนี้เฮียแกจะไปเซ็นสัญญาด้วยตัวเองเลย โอ้แม่นกเขาคูจุกกูไอ้เอ้ย
โอ้โหมึงเล่นอะไรของมึงเนี่ยโอ้กูฉี่ใส่ผ้าแล้วโอ้ชิบหายแล้วกูต้องไปเปลี่ยนกางเกงแล้วเนี่ย
รีบเปลี่ยนเลยรีบเปลี่ยนเลยสปอนเซอร์เรากำลังจะมาแล้วหลังจากนั้นไม่นานเฮียแกก็มาเซ็นสัญญาเป็นที่เรียบร้อยเราจะมีงบทำหนังแล้วเว้ยเฮ้ย
โอเคไปติดต่อตากล้องของเราได้เลย
ผมได้เดินทางไปติดต่อตากล้องอย่างรวดเร็วพี่ตากล้องคนนี้แกชื่อพี่ก้องทำงานกับเรามาหลายปีแล้ว
เชื่อมือพี่น้องหนังน้องนี่ออกมาดูดีแน่นอนเลย
เชื่ออยู่แล้วพี่ระดับพี่อลังการแน่นอน
เดี๋ยวจะไปติดต่อสาวอ้อๆมาเล่นเลยนมแบบเนี้ยลูกมะพร้าวกลายเป็นลูกปัดเลยนะเว้ย
เอาที่พี่พอใจเลย
โอเคทุกอย่างถูก set up พร้อมแล้วเราจะเปิดกล้องเดี๋ยวนี้เลย
เยี่ยมทุกคนพร้อมนะ อยากได้ฉากแบบนี้แบบนี้แล้วก็แบบนี้โอเคไหมพี่
ฉากเรือยอชต์ฉากเรือยอชต์ action action
แจ่มมาก
ต่อไปฉากยิงกันบนเรือจัดการได้เยี่ยมมากโอเคแสดงได้ดี ฉากฮอไล่ล่าฉากฮอไล่ล่าบินต่ำๆนิ่งๆอย่างนั้นสวยมากสวยมากโอเคทำได้สวย ฉากสุดท้ายฉากสุดท้ายฉากมอเตอร์ไซค์ไล่ล่าอย่าให้พลาดเชียวมุมนี้สวยโอเครีบ ลืมเอาขาตั้งขึ้นลืมเอาขาตั้งขึ้นล้ม สวยมาก cut
แล้วก็อย่างนี้ใช่แล้วก็ถ่ายอย่างนี้ใช่เลยเฮ้ยพี่ถ่ายฉากไหนอยู่วะเนี่ย
อ๋อเป็นฉากที่พี่เพิ่มไปเองนะเป็นฉากเกี่ยวกับนางเอกกำลังนวดน้ำมันอยู่ในเรือยอชต์
มันใช่เหรอพี่ผมไม่คุ้นเลยใช่สิวะเองอย่าคิดมากเลยนะเดี๋ยวพอเสร็จฉากนี้นะปิดกองได้เลยเดี๋ยวพาไปเลี้ยงหมูทะหมูทะเคป่ะ
โอ้ช่วย
เฮ้ยพี่นางเอกเป็นอะไรวะเนี่ยนางเอกเป็นอะไร
โอ้สงสัยนวดถูกจุดไปหน่อยสงสัยนวดถูกจุดโอเคเราถ่ายแค่นี้แหละ
ให้ไวเลยพี่ก่อนช่องผมจะบินเร็วเมื่อเราถ่ายทำเสร็จเราก็รีบไปหาพี่สุชาติทีมตัดต่อของเราโดยไวเลยไม่ต้องห่วงน้องบ่าวน้อง3 วันพ่อพี่ตัดต่อให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะน้องเออ เวลาผ่านไป3 วันผมก็ไปตามงานเหลือครึ่งนาทีแล้วจะจบยังไงวะเนี่ย เฮ้ยเป็นไรอะนี่ทำไมทำไม่ได้อะของเป็นไรเม็ดแล้วโอ้ โกรธนัดแล้วนี่ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วจัดการเลยนี่ พี่ทำอะไรวะน่ะเฮ้ยเครื่องไม่รู้เป็นไรน้องเออ3 วันที่ผ่านมาพี่ไม่ได้ตัดต่อเลยพี่เลยโกรธนี่ไปดูหลังเครื่องดีๆหรือยังมันอาจจะหนูแทะอะไรก็ได้เปลี่ยนสายแค่เนี้ยโอ้พี่ลืมเสียบปลั๊กน้องเออ แล้วพี่ได้ backup ข้อมูลไว้หรือเปล่านั่นน่ะ พี่ยังไม่ทำเลยน้องมันไปกับเครื่องเลย โอ้น้องน้องอย่าทำพี่คนใต้เลยน้องเออพี่ปิดไปแล้วน้องทำกันมาตั้งนานเลย5 นาทีแล้วเนี่ยพี่ขอโทษน้องเออพี่ต่อไปพี่จะไม่ทำพลาดอีกแล้วนะน้องนะให้โอกาสพี่อีกสักครั้งเออขอร้องน้องเออ หมดกันแล้วชีวิตกู แล้วกูเปลี่ยนเสื้อเมื่อไหร่เนี่ย ยิ่งงง
มาอยู่นี่นี่เองแม่ปล่อยให้หาตั้งนานเป็นอะไรเนี่ยฮะ
มันจบแล้วเพื่อน ทุกสิ่งที่เราทำมามันว่างเปล่าหมดเลย
โอ้ใจเย็นเพื่อนฟังไม่รู้เรื่องเลยนี่ถ้าไม่มีซับนี่ไม่รู้เรื่องจริงๆนะเนี่ยปล่อยทำไงได้วะของมันพังไปแล้วยังไงเราก็ต้องเดินต่อไปใช่ไหม
เออว่ะแกพูดมาแบบนี้ฉันคิดได้เลยนะเนี่ยถึงยังไงวันนี้เราจะไม่มีหนังส่งก็ตามแต่เราก็ได้ทำมันอย่างเต็มที่แล้วนะเว้ยเฮ้ย
กูดีใจมากเลยที่มึงคิดได้อย่างงี้นะเพื่อน
พอมีแกนี่แหละฉันเลยคิดได้ ยังไงเราก็ต้องสู้ต่อไปนะเว้ยเพื่อช่อง Just Spark ของเราเนี่ยมาพูดพร้อมกู1 2 3 Just Spark
Just Spark ว่ามึงรีบจบคลิปเหอะหลายนาทีแล้ว
เออว่ะจบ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 